สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ลักษมนจะมาหาเก็บเห็ดกับหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้มาถึงอ่าเขื่อนห้วยหว้าแล้วค่ะแล้วจักหน่อยลักษมนก็จะขึ้นภูแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ลักษมนก็มาขอพรอ่า ของ อ่าหลวงปู่เด้อค่ะเพราะว่าจะขึ้นไปบนหลังภูเด้อพี่น้องเด้อจะขึ้นไปเทิงหลังภูแล้วเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาสำนีลักษมนก็มีแล้วค่ะนี่ค่ะ ทางขึ้นเด้อค่ะ นี่ค่ะทางขึ้น <laughs> ทางขึ้นหลังภูเด้อค่ะพี่น้อง
นะครับ เขาห้าวแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยแหละครับ ดูสภาพสิครับ แต่แตกต่างกับผมมากเลยนะ ผมไม่ห้าวแต่ เฉยๆนะครับ เราขึ้นมาใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกแค่นิดเดียว
ไม่ถึงไม่ถึง เพิ่งจะถึงป่าหน่อไม้เอง ยังไม่ถึงไหนเลย
แต่เมียผมครับห้าวแฮวแฮวแฮวแล้ว แย่จัง นั่นแหละครับ อ้วนมากเกินไปก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
อ้ายเมีย พี่ค่ะทางที่จะขึ้นไปค่ะพี่น้อง นั่นเด้อ ทางชันๆบุละค่ะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปละ ทำใจแป๊บหนึ่ง ถึงหลังภูแล้ว กินข้าวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องจังออกหาเห็ดค่ะ ได้อีกหนึ่งไข่ ได้อีกแล้วค่ะสองดอกเด้อพี่น้อง ได้เห็ดละโงกแล้วค่ะพี่น้องนี่เด้อเห็ดละโงก ดอกงามงามพี่น้องนี่ค่ะ
มาเบิ่งปลานี่ก่อน ใหญ่กว่าของคุณอีก
นี่เด้อค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะเห็ดเด้อพี่น้องเห็ดนะคะ นี่ก็เห็ด เด้อพี่น้องเห็ดเด้อ นี่ค่ะเห็ดนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยสวยมากค่ะนู่นนี่นี่นี่เห็ด ไหน
ปลาใหญ่เลย ใช่หมดเลย ก็บอกกับตามันน่ะ แม่นบ่ แม่นบ่
มันเห็ดอะไรอ่ะ
อยากรู้คือกันพุ่นน่ะแม่นหมดเลย
เห็ดไตเบียร์ติล่ะแบบนี้
เนาะ
เออ
โอ้เสียดายเด้
เห็ดไตเบียร์ขาตันจะลืออยู่ โอ้ยเห็ดไตเบียร์
โอ้ก็เพราะมันหลาย
<laughs> พอบานพอบานบ่ฮู้จักเห็ดนะพี่น้องก็เลยย่างมาเบิ่งเห็ด แต่ว่าไปเบิ่งเชยชมของอ่า ลักษมนก่อนเด้อพี่น้องเด้อลักษมนพอเห็ดละโงกอยู่เห็ดหนึ่ง อยู่ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ กำลังหมานกำลังหมานพี่น้องกำลังหมาน ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องมือนี้ลักษมนมาหาเห็ดเด้อพี่น้องอุ้ยกำลังเห็ดกำลังออกพี่น้องในช่วงนี้เนาะถึงจะมาถึงจะมาสายแต่เราก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากนี่ งามค่ะพี่น้องนี่ อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนที่เก็บแล้วเด้อค่ะ พี่น้องว่าลักษมนจะได้ประมาณเท่าใดเด้อค่ะ จะเต็มกระตาบ่นี่คือกระตาเด้อพี่น้อง รอดูนะคะ โอ้ยเห็นเห็ดละโงก พี่น้องเห็ดละโงกพี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลักษมนเก็บกันเด้อ ในอีกสองดอก เห็ดละโงกเหลือง ทำไมด่าง นี่ค่ะ จากที่ ลงภูเราก็หามาได้เด้อค่ะ หาเห็ดมาได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ผลงานเด้อค่ะ ผลงานแต่ว่าหาสองคนเด้อพี่น้อง นี่คือผลงานค่ะ เมียเมียกว่าจะลงมาถึง นี่คือเขื่อนห้วยว่า ตำบลนามะเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ เขื่อนห้วยว่า รถจอดอยู่ฝั่งทางพุ่นละค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลักษมนในเด้อพี่น้อง